สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูแนวทางฮานอยนะคะ ของวันที่ 26 ใช่ไหมคะ เด่นบนนะคะ เด่นบน 8 ค่ะ เด่นล่าง 9 เจาะนะคะ เจาะ 8 นะคะ 80 นะคะ 81 83 85 นะคะ แล้วก็ 90 นะคะ 91 93 95 นะคะ ส่วนเด่นตัวหนึ่งนะคะ เด่นเดี่ยวนะคะ แอดมินให้ 87 นะคะ แล้วก็ 96 นะคะ นี่นะคะ ของเมื่อวานนะคะ ของเมื่อวานนี้ก็เข้านะคะ สำหรับฮานอยวันนี้นะคะ แนวทางฮานอยวันที่ 26 นะคะ เด่นบนได้ 8 นะคะ เด่นล่างได้ 9 นะคะสำหรับตัวเจาะนะคะ 80 81 83 85 นะคะ แล้วก็ 90 91 95 93 นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องคุณกุ๊ก Channl ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ